สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมสุดฮิต นั่นก็คือเค้กโดนัทนั่นเองค่ะ นอกจากหน้าตาจะน่ารักน่าทานแล้ว รสชาติยังอร่อยมากๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือแป้งเค้ก ใครจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ส่วนแม่ซีใช้ตรามงกุฎม่วงนะคะ ตามมาด้วยน้ำมันรำข้าว ใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง ห้ามใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะจะทำให้ขนมของเรามีกลิ่นเหม็นหืนค่ะ นมสดรสจืด ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟอง กลิ่นวานิลา น้ำตาลทรายชนิดละเอียด เกลือป่น ผงฟู แล้วก็สุดท้าย เอส พี ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสารเสริมที่ช่วยให้ขึ้นฟู โครงสร้างมีความแข็งแรงไม่ยุบตัวง่าย สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ค่ะ มาเริ่มทำในการเทไข่ไก่ลงไปสี่ฟอง เราใช้ทั้งฟองเลยนะคะ ตามด้วยนมสดรสจืด น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา เกลือป่น จากนั้นก็ร่อนแป้งกับผงฟูเข้าด้วยกันค่ะ ใช้หัวตะกร้อตีให้เข้ากันก่อนค่ะ เพื่อที่เวลานำไปตีกับเครื่องเนี่ย แป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นำไปตีด้วยเครื่องกันเลยค่ะ ช่วงแรกเราจะตีด้วยสปีดต่ำก่อนนะคะ ใช้เวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ให้แป้งเนียนดีไม่เป็นเม็ดนะคะ ทำการปาดอ่างค่ะ มันมีเศษๆอยู่ด้านข้างแล้วก็ก้นนะนะคะ ก็ให้เข้ากันนิดนึง คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้น ปาด เอส พี ลงไปที่ตะกร้อนะคะ ทำการตีด้วยสปีดสูงสุดประมาณ ห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ ส่วนผสมที่ได้ก็จะข้นแบบนี้เลยนะคะ ทำการปาดอ่างอีกหนึ่งรอบค่ะ เราจะทำการตีต่อไปด้วยสปีดกลาง ระหว่างที่ตีเนี่ยให้ใส่น้ำมันรำข้าวลงไป เทลงไปเป็นสายนะคะ แล้วก็เทลงไปจนหมด พอหมดแล้วเนี่ยก็ตีด้วยสปีดกลางต่อไปอีกสองนาทีค่ะ ครบสองนาทีก็ปาดอ่างอีกรอบค่ะ ตีด้วยสปีดสูงสุดอีกสองนาทีค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ จะไม่ข้นเท่าตอนแรกแล้วนะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ ปาดอ่างอีกสักรอบนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตีด้วยสปีดต่ำสุดเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่อตัดอากาศ จะทำให้แป้งมีความเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรานำไปใส่ถุงบีบแล้วก็บีบใส่พิมพ์กันเลยนะคะ สำหรับพิมพ์ในวันนี้แม่ซีใช้พิมพ์ขันข้าวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปด เซนติเมตรค่ะ แล้วก็กระดาษจีบเบอร์ สามสองหนึ่งเก้า นะคะ แป้งที่ตีได้แม่ซีก็นำใส่ถุงบีบค่ะ พอจะใช้งานเนี่ยใช้กรรไกรตัดแล้วก็บีบลงถ้วยได้เลย ใครไม่ใส่ถุงบีบแบบนี้ก็ได้ ตักเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ บีบลงไปประมาณเศษสามส่วนสี่ของพิมพ์ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับสูตรนี้แม่ซีสามารถทำได้ทั้งหมด สิบเจ็ด ถ้วยค่ะ จากนั้นจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้วนอีกรอบนึงเพื่อเป็นการตัดอากาศนะคะ แล้วก็นำไปอบได้เลยค่ะ โดยที่จะต้องวอร์มเตาอบล่วงหน้า ยี่สิบ นาที ไฟที่ใช้ในการอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบเป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ พอนำขนมออกมาจากเตาปุ๊บ ให้กระแทกถาดสักสองครั้งเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างค่ะ จากนั้นก็รีบนำขนมออกมาจากพิมพ์แล้วก็พักบนตะแกรงได้เลยค่ะ หลังจากที่พักขนมจนเย็นสนิท เราก็มาทำการเจาะรูให้เหมือนขนมโดนัทนะคะ โดยแม่ซีจะใช้หัวบีบขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ เจาะลงไปตรงกลางเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้ทะลุนะ ลงไปสักครึ่งก็พอค่ะ ใช้ไม้แคะออกมา ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ ทำให้ครบทุกอันเลยนะคะ พอเจาะรูเสร็จเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลโดนัทนะคะ ห้ามใช้น้ำตาลไอซิ่งนะ เพราะแบบนั้นจะละลายง่ายค่ะ ถ้าน้ำตาลโดนัทเนี่ยจะละลายยากกว่า สามารถไว้ข้ามวันได้เลยค่ะ เอาใส่กระชอนตาถี่แล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ และสุดท้ายเลยเราก็จะบีบ filling ใส่ลงไปนะคะ แม่ซีใช้ยี่ห้อเบสฟู้ดค่ะ มีหลายรสชาตินะ วันนี้แม่ซีก็จะนำรสสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ เผือก กล้วยหอม แล้วก็ใบเตยมาใส่ค่ะ ตัก filling ใส่ถุงบีบ ตัดปลายแล้วก็ทำการบีบใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ล้นขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นรสเผือกนะคะ รสใบเตยค่ะ รสกล้วยหอม บลูเบอร์รี่นะคะ และสตรอเบอรี่ค่ะ เค้กโดนัทของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีทั้งแบบแกะกระดาษแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะแกะให้ดูค่ะ แกะง่ายมากนะคะ นี่ค่ะ ร่อนดีเลย เรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะว่านุ่มขนาดไหนนะคะ แล้วก็ไส้ข้างในเป็นยังไง นุ่มมากๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ชิมกันเลยค่ะ เนื้อเค้กนุ่มมาก หอมมัน อร่อย ไม่หวานมากนะคะ เวลาทานไปเจอน้ำตาลแล้วก็ไส้เนี่ยมันก็ตัดกันอร่อยลงตัวเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ